สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล1 2 3 4 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม 2567 แรม 9 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรง วันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ และในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญเป็นวันพระ นะครับของไทย นะ แล้วก็ทางของจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัน ล้างสวยนะครับ เป็นวันพัวกูลิบสิง ในวันนี้เนี่ยนะครับ ถือว่า จะทำความสะอาดบ้านโน่นนี่นั่น ทำการมงคลต่างๆนะ ในวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกตรงๆว่าอาจารย์เนี่ยไม่ว่างทั้งวันแน่นอน เพราะว่าจะล้างบ้าน <laughs> โน่นนี่นั่น วัตถุมงคลต่างๆ เคลียร์ให้สะอาดหมด นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมงคล นะครับ วันนี้สามารถทำได้นะ ถ้าใครจะทำก็ทำแล้วแต่นะครับ แต่ในวันนี้อาจารย์ไม่ว่างหรอก นะ ก็ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะ โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมา มาพูดถึง นะครับความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในแรม9ค่ำเนี่ยเป็นความฝันดีเสมอถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีในดวงชะตา ในวันนี้นะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตา การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สาหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคมีลาภ นะครับความสำเร็จนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ <coughs> นะการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวจะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะ สาธุใครที่เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินในเงินคิดทองในทองรวยนะครับ ปัง ได้เซียมซีใบที่ 82 โชคชะตาท่านในช่วงนี้มีความราบรื่น นะครับคิดทำการใดก็สมความปรารถนา การข้างหน้าเนี่ยจะมีสิ่งที่ดีๆรอคอยท่านอยู่ นะครับพูดถึงในเรื่องของความคาดหวังเนี่ย ในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จสมหวัง ความรักของคุณนะก็ดีมีความสุข นะครับธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จลุล่วงราบรื่นด้วยดี นะแต่ท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับ อย่าประมาทนะพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยท่านก็มีโอกาสได้งานทำนะพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบถือว่าได้คะแนนที่ดีมาก นะครับพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่ในเวลานี้ นะก็มีโอกาสหายเป็นปกติ นะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะลำไส้ ระบบปัสสาวะแล้วก็ โรคทางเพศสัมพันธ์นะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ในดวงชะตา นะครับ ต่อมา พูดถึงเรื่อง ทัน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  กาแล็กซี่ฟิล์มเสนอ <laughs> นะวันนี้เนี่ยนะครับ พูดถึงวันเกิด นะครับตามวันเกิดเนี่ยนะ วันนี้สีที่ควรเว้น ให้เว้นสี ม่วงม่วงไม่ดีนะครับสีที่ดีก็จะมีส้ม ฟ้าแดงขาวเขียว นะสีที่ดีที่สุดเลยก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับในดวงชะตา ทิศที่ดีก็คือตะวันออกเฉียงเหนือทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันตกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงใต้ในดวงชะตา นะครับตัวเลขนำโชคเนี่ยก็จะมี162 162นะมาพูดถึงคนเกิดวันพฤหัส นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถวิชาการ โน่นนี่นั่นนะครับเป็นคนเจ้าระเบียบเจ้ากฎเกณฑ์ดี นะต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับเจ้าชะตาอาจจะไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาลถ้าคุณไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย นะก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ หรือในช่วงปีนั้นเนี่ยคุณอาจจะไปงานศพบ่อยนะ 2-3 ครั้ง ให้ระวังสุขภาพโรคลมทุกชนิด นะครับโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วย เพราะฉะนั้นก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ก็จะเป็นผลดีในดวงชะตา นะครับมาแล้วเหล่ากงมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหล่ากงนะของอาจารย์เนี่ยนะครับจะมีอะไรที่จะบอกกับ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวไหมครับวันนี้ เหล่ากงก็ได้บอกมาว่าวันนี้เนี่ยนะดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าดี นะครับกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกการนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ติดต่อสื่อสารต่างๆราบรื่นสมหวังนะครับจะมีคนเชื่อถือในคำพูดของคุณเป็นอย่างดีวันนี้ให้คุณเตรียมรอรับโทรศัพท์ จะมีคนติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาหาคุณ หรือถ้าใครไปกู้ธนาคารรอสินเชื่อจากแบงก์วันนี้ แบงก์จะติดต่อมาคุณบอกผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้วนะคะมารับเงินได้20 ล้าน30 ล้านก็ว่าไปใช่ไหม ส่วนในเรื่องของความรักคุณจะต้องเป็นคนที่ใจแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ต้องตั้งมั่น นะครับ นะรักคือรักไม่รักก็คือไม่รักประมาณนี้ ในดวงชะตาของคุณ นะครับ นะไม่ใช่รักแร้นะ <laughs> แหม ดวงคุณดีแน่นอนวันนี้เอาเด่นๆเลย งานราบรื่นติดต่อสื่อสารสำเร็จ เตรียมรอรับโทรศัพท์การติดต่อสื่อสารเข้ามาได้ นะครับมันดีคือการติดต่อมันในเรื่องงานก็ได้เงินก็ได้ความรักก็ได้ในวันนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นมาต่อคนเกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าฐานะทางด้านการเงินคุณจะดีขึ้น นะครับมีคนให้ความเคารพศรัทธานับถือคุณเป็นอย่างดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์นะครับถือเจ้าชะตาเนี่ย จะมีโชคลาภเข้าแบบง่ายๆ นะแล้วก็จะได้อย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวาน นะครับมีเพื่อนในสังคมดี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิง <coughs> นะ มีฐานะที่ดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ นะครับถือว่าเจ้าชะตาไม่ในวันอังคารเนี่ยนะถือว่าดวงคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณนั่นสักเท่าไหร่ นะแต่ก็ต้องทำให้ดีที่สุด นะกันอย่าไปคิดมากนะครับแต่ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยนะครับถือว่าการเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับการสนับสนุนส่งเสริม นะครับจากผู้ใหญ่จากสังคมในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังความเสียหายเก่าๆที่เกิดขึ้น ไม่ควรไปงานศพ นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเคราะห์กรรมเกิดความเป็นอัปมงคล นะครับเพราะฉะนั้นให้คุณถ้ามีใครสำคัญ เสียชีวิตหรืออะไรเงี้ยนะก็ให้คุณใส่ซองไปก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ อันนี้ต่อมาถึงช่วงระบบ ปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดี นะครับดวงชะตาประจำในวันนี้เนี่ยนะ เดี๋ยว โอ้โห โอ้โหไว้แค่นั้นก่อน <coughs> ต่อมา วันนี้เนี่ยนะครับเนปจูนเสีย เนปจูนเสีย แล้วก็อาทิตย์ก็ยังเสียอยู่นะครับวันนี้จันทร์ทับเกตอารมณ์มักร้อนเร็วหงุดหงิด ขี้บ่นมีเรื่องยุ่งทางจิตใจเสมอ นะตั้งแต่ช่วงเวลา 11:58 น.นะครับ ร้อนอกร้อนใจเรื่องอะไร ราศีโดยเฉพาะกุมภ์กับราศีสิงห์ นะ ใจเย็นๆไม่ติ้งหนังติ้งหนังจริงๆนะ อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ นะครับระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว ดวงชะตาประจำในวันที่30วันนี้ นะครับ วันนี้เนี่ยอ๋อมันมี วันอื่นอีกด้วยนะ วันนี้ถือว่านะครับวันม้าไม่ถูกกับหนู วันนี้นะ แล้วก็ไม่เหมาะกับ การก่อสร้างรับตำแหน่งนะครับหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบ ประตูเครื่องบดนะครับเหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าทิ้งของเก่ารักษาโรค ตัดผมแก้ฮวงจุ้ยเดินทาง นะครับและในวันนี้เนี่ยนะ นอกจากเป็นวัน หัวโกลิบซิงก็ยังเป็นวันฟ้าอภัย ครั้งที่3ของ ปีนี้นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันฟ้าอภัยนะครับให้คุณ อาโหสิกรรม นะครับวันขออโหสิกรรมในสิ่งที่คุณได้ทำนู่นนี่นั่นคุณก็ทำเลยที่หิ้งพระของคุณ คุณจะจุดธูป3 ดอก 9 ดอกอะไรก็ว่าไปเป็นมงคล นะเพราะว่าอาจารย์เคยไปโพสต์ไว้ใน LINE ใน Facebook ในอะไรเรียบร้อยแล้วใน YouTube ก็โพสต์แล้วให้คุณไปไล่หาดู นะครับแล้วก็ให้ไปสวดตามนั้น นะ ช่วง เวลาที่ดีเอาเวลาก่อนก็ได้นะครับคุณจะได้ขออโหสิกรรมได้นะครับก็ทำได้ทั้งนั้นนะ ช่วงเวลา 11 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มกำลังดีนะ ทิศมงคลคือตะวันออกเฉียงเหนือ นะทิศโชคลาภก็คือตะวันออกเฉียงใต้ สีเสริมประจำวันเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะครับสีโชคลาภคือขาวเทาทอง นะวันนี้เนี่ยเป็นวัน อะไรหลายๆอย่างเนี่ย นะครับทำอะไรสิ่งที่ดีจะประสบความสำเร็จเป็นมงคล นะแต่ในวันนี้อาจารย์ไม่ว่างแน่นอนเลยเพราะงานใหญ่มาก จัดหิ้งพระนู่นนี่นั่นทำความสะอาด นะโอ้โห เรื่องใหญ่เรื่องโตวันหนึ่งก็ไม่เสร็จเลย พระเยอะมาก <laughs> อันนี้ ต่อ มาพูดถึงตามราศีจักรนะครับมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศี เมษคนเมษเนี่ยดาวงานวันนี้ไม่ดีนะครับต้องระวังปัญหาเก่าๆดาวประจำตัวคุณวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ แต่การเงินคุณยังดีอยู่รวมถึงความรักนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ คนพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในเรื่องการงานเนี่ยดาวพระราหูมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามาที่ดีในดวงชะตาของคุณ ส่วนความรักเนี่ยคู่ครองก็จะนำลาภมาให้ ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยนะถือว่าชีวิต ของคุณเรื่องงานเนี่ย นะครับค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับในเรื่องของบริวารเนี่ย อาจจะไม่ค่อยดีในวันนี้นะ ในเรื่องของ การเงินเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพระจันทร์ก็อยู่ราศีกุม คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินการทอง นะครับเรื่องเงินเงินทองทองส่วนความรัก คู่ขอให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง นะครับในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวราศีกรกฎคนกรกฎเนี่ยดวงชะตาชีวิตคุณเนี่ยนะครับดาวประจำตัวคุณอยู่ภพมรณะอยู่ นะแล้วก็คุณนะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนู่นนี่นั่น การเงินก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเจ้าชะตาเอาต่อเจ้าชะตามากนัก นะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณด้าน การงานเนี่ยดาวศุกร์วันนี้ดี อาทิตย์ก็ดี นะครับดาวการเงินก็ดี ความเสียหายเก่าๆต้องระวัง นะครับนะสุขภาพนะต้องระวังวิงเวียนศีรษะ นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เสียงผิวอิว <laughs> วิวติ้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 วนะ ต่อมาชาว ลัคนาราศีกันย์ คนราศีกันเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพุธวันนี้ดี การเงินก็ดี นะบริวารอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายตรงไหนวันนี้คุณเด่นเรื่องเงินเรื่องงานนั้นเนี่ย ขอให้โชคดีนะ ต่อมาชาวราศีตุลคนราศีตุลในชีวิตคุณด้านการงานเนี่ย นะครับจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่นเข้ามาการเงินคุณถึงแม้ว่าเหนื่อยนะครับแต่ก็จะได้รับรายได้เข้ามามากขึ้น นะคุณทำให้เต็มที่ไปเลย นะครับเดี๋ยวเงินทองคุณจะเข้ามาอย่างเป็นกอบเป็นกำเนี่ยนะ อาจจะดีช่วง เนี้ยไปแล้วนะของชาวราศี ตุลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนพิจิกเนี่ยหลายคนจะมีโชคนะหลายคนบอกโอ้ย มีโชคลาภเข้ามาเงินทองสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จบางคนกู้แบงค์ผ่านมันสารพัดดีหมดเลย บางคนอาจจะกินบุญเก่า คุณก็ต้องพยายามเร่งสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้จะดีที่สุดนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ทรัพย์สินบ้านใหม่รถใหม่นะ ต่อมาชาวราศี ธนู คนธนูเนี่ยนะครับในช่วงเนี้ยคุณจะมีโชคความสำเร็จ นะครับบุตรบริวารจะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อีกไม่นาน นะครับในเรื่องของการเงินการทองจ่ายและเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ถือว่ามีรายจ่ายอยู่นะ ต้องวางแผนการเงินให้ดี ส่วนความรักเนี่ยนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดวงคุณต้องระวังเอกสารสัญญาหน่อยนะ ต่อมาชาวราศีมังกรคนมังกรในเรื่องของการงานเนี่ยเป็นเกษตรการงานดีไม่มีปัญหา นะครับการเงินเนี่ยนะมีจะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ต้องเดินทางติดต่อสื่อสารถึงจะประสบความสำเร็จ ส่วนความรักเนี่ยคู่ครองให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมนะคนราศีกุมเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยด้านการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวอังคารเนี่ยก็อยู่ภพการเงินคุณจะได้เงินจากงานนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่นะส่วนการเงินเนี่ยก็จะมีเงินวิ่งเข้าบ้านประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาในด้านของความรักคู่ครองก็จะนำสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับแล้วคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะคนกุมก็ต้องพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ดีสุด นะครับเพราะมาดาวหลายดวงไปชุมนุมกันอยู่ในภพพันธุ นะเพราะฉะนั้นบ้านครอบครัวของคุณเนี่ย อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้น นะครับทั้งดีและไม่ดีเนี่ยก็ต้องไปจับตาดูให้ดีนะของชาวลัคนาราศีกุม นะครับก็ขอให้เป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนดวงชะตาคุณเนี่ยดาวการเงินก็กุมหลัก อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับในดวงชะตาก็ต้องอดทน โน่นนี่นั่นส่วนด้านการเงิน นะครับก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ การงานของคุณเนี่ยดาวพฤหัสก็อยู่สหัชชะ วันนี้การงานดีมีบริวารช่วยเหลือสนับสนุน นะครับส่วนความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรคนรักช่วยเหลือสนับสนุนชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศี ถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ